เปลี้ยเปลี้ย งั้นก็หมายความว่า อาจจะเป็นฝีมือของเสด็จพ่อของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว เอ๊ะ ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ทันระวังไปเจาะจุดเจ็บของเขาเข้าซะแล้ว ตบตบ เอาล่ะ ข้าจะบอกอะไรให้นะ แต่ที่บ้านข้ามันแปลกประหลาดกว่าบ้านของเจ้าซะอีก จริงจัง วิธีปลอบโยนใจ น่าเวทนากว่าเธออีก ดูสิ อย่างน้อยเจ้าก็น่าจะยังรู้ว่าพ่อแม่ของเจ้าเป็นใคร ข้ายังไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำ ถูกทิ้งไว้ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่เด็ก 1 2 3 อีกอย่างแม่ของเจ้าก็ดีกับเจ้ามากเลยสินะ ตอนเด็กๆ พวกเราอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าน่ะ กลุ่มเด็กๆต้องทะเลาะกันก่อน ดูทีวีเพราะต้องแย่งชิงรีโมทกัน เย่ละสิ พูดเยอะเกินไปซะแล้วที่นี่ไม่มีทีวีนี่นา <laughs> ลืมบอกไป ทีวีเป็นเหมือนบทเรื่องที่พวกชาวบ้านพูดกันน่ะ อยากจูบเจ้า เอ๊ะ อะไรเหรอ ทำไมจู่ๆถึงได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ เจ้าอยากจะปลอบใจข้าไม่ใช่หรอกเหรอ คือว่า งั้นก็นะ เอ๊ะ อาหลวน เจ้าก็จะจากข้าไปเช่นกันเหรอ ถูก ไม่หรอก เอ้ย คันจังเลย ทำไมถึงได้เหมือนลูกหมา ได้ ข้าจำไว้แล้ว เอ๊ะ ที่ประตูเมืองมีคนต่อแถวตั้งเยอะแยะ เมืองหลวง เจ้าคอยข้าอยู่ที่นี่ก่อนนะ ข้าจะไปดูซะหน่อย นี่ท่านยาย นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นในเมืองหรือเจ้าคะ ทำไมคนถึงต่อแถวยาวกันนานนักล่ะ อุ๊ย ไม่ใช่ว่าใกล้จะจัดงานประลองความรู้แล้วหรอกเหรอเนี่ย เขากลัวว่าจะมีโจรบุกเข้าเมืองเพื่อทำร้ายขุนนาง ดังนั้นเขาจึงตรวจสอบอย่างเข้มงวด บอกว่าต้องการหนังสือเดินทางกับทะเบียนบ้าน เจ้ามีปัญหาอะไรไหม ข้ามีทะเบียนบ้านของจี้เซียวไม่ต้องห่วง ไปกันเถอะ ข้าจะไปกับเจ้าด้วย
คนต่อไป หนังสือเดินทางกับทะเบียนบ้านล่ะ
หมู่บ้านจี้เจีย เมืองผิงหยวนในแคว้นชู
จี้เซียวเหรอ
ใช่แล้ว
เอาละ เข้าไปกันเถอะ จี้เซียว เจ้าไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากญาติของเจ้าหรอกเหรอ ทำไมถึงได้มาที่เมืองเซี่ยด้วยล่ะ
เออ
ข้าเป็นเพื่อนบ้านนะ เดี๋ยวก่อนนะ หน้าของเจ้า